ครับ มาตัดอ้อยครับ ตัดอ้อย พรุ่งนี้ พรุ่งนี้จะไปคั้นครับ ไปคั้นอ้อยขายก็เลย มันสำรวจแปลงแล้วก็จะตัด ตัดอ้อยไป คั้นพรุ่งนี้ครับ เย็นนี้ก็จะเตรียมปอกแล้วก็ จะ ไปคั้นขายข้างทางครับ เป็นการลองตลาดครับแรกๆเพิ่งอากาศเพิ่งจะเริ่ม ร้อนๆอุ่นๆเนาะ ครับ แปลงนี้เป็นสุพรรณบุรีหนึ่งนะ สุพรรณบุรีหนึ่งครับ โซนนี้ปลูก อายุ ปี โอ้ปีครึ่งนั่นปีครึ่งน่าจะได้นะดูจาก ดูจากลำดูจากข้ออันนี้ผม เนี่ยไป เนี่ยเนาะลำ อ้อยแก่อ้อยแก่นะ อ้อยแก่แล้วครับ ปีครึ่งครับตั้งแต่ปลูก ตั้งแต่ปลูก อายุปีหกเดือนปีเจ็ดเดือนประมาณนี้ครับ เอ่อ เนี่ยครับลำสุพรรณหนึ่ง สุพรรณหนึ่งลำใหญ่อันนี้ไม่ได้บำรุงครับไม่ได้บำรุงเท่าไหร่ครับ ท่อนนี้ ลำนี้เป็นจะเอาไว้ทำพันธุ์นะผม เอาไว้ทำพันธุ์ ครับไม่ลอกกาบ ไม่ลอกกาบ ลำนี้ที่เห็นอายุ สามสี่ เดือนครับ สามสี่เดือน เอ่อท่อนพัน ท่อนพันมีแบ่งนะครับมีแบ่ง ครับ ท่านที่สนใจก็ทักมาครับติดต่อมาผมจะลงเบอร์โทรไว้ ครับมี มีพอสมควรครับผม ลำสวยๆครับสุพรรณหนึ่ง ตาสดๆครับตาเป่งๆ ครับ นี่ครับลำ ลำสาวๆเนี่ยเนาะ เห็นไหมเดี๋ยว เนี่ยอย่างลำนี้ ครับลำนี้ ลำใหญ่ครับสุพรรณหนึ่งครับ น้ำน้ำเยอะ ที่ผมไปขายตลาดนัดก็จะส่วนมากจะเอาสุพรรณหนึ่งไปขายเพราะว่า สีน้ำสวยเนาะครับลำ เอ่อแต่ต้องเอาลำที่ไม่แก่นะพวกพวกลำแก่นี่ผมจะ ส่วนมากผมจะตัด ตัดเอาเฉพาะยอดแล้วก็ผมเอาไปปลูกเอง ลำแก่นี่ก็เนี่ยอย่างอย่างเช่น อย่างเช่นลำนี้เนาะ ถ้าถ้าลำแก่อย่างนี้คือ ไอ้คือผมไม่ไม่ไม่มีเวลามาคั้นเนาะแล้วก็ ครับเนี่ย อันนี้อันนี้คือลำแก่ ลำแก่ผมไม่มีเวลามาคั้นก็ อายุอ้อยมันปีหกเดือนครับผมอ้อยปีหกเดือน ลำแก่ก็จะตัดผมผมจะตัดตรงนี้ ผมผมจะตัดประมาณครึ่งหนึ่งครับ ตัด ตัดครึ่งหนึ่งแล้วก็ พวกนี้ก็จะ ถ้าผมไม่คั้นกินเองก็จะ ก็จะทิ้งครับ ตาก็ใช้ไม่ได้แล้วพวก มันจะใช้ได้เฉพาะตาส่วนบนนี่ผมก็จะเอาไปปลูกเอง ครับผมก็จะเอาไปขยายพันธุ์เอง ก็มีแผนจะเอาไปปลูก ที่ไถที่ไถใหม่ ครับที่ไถใหม่ผมก็มีผมก็จะขยายเหมือนกันครับสุพรรณหนึ่ง เพราะว่าดูแล้วมัน อ้อยพันธุ์นี้มีอนาคตครับผมมีอนาคต พันหนึ่ง ปีหกเดือนนี่ สุพรรณหนึ่งไม่ค่อยออกดอกนะครับ อันนี้พูดกันตามตามตรงนะ แต่ก็เห็นมีออกดอกอยู่อยู่ลำหนึ่งครับผม ด้วยอายุอ่าด้วยอายุอ้อยที่ปีกว่าเนี่ย สำหรับสุพรรณหนึ่งคือออกดอกช้า ครับออกดอกช้า อันนี้การันตีครับ สุพรรณหนึ่ง ถ้าเทียบกับสุพรรณห้าศูนย์นี่คือสุพรรณห้าศูนย์นี่ อ้อยปีสองเดือนสามเดือนนี่ ครับเรียบเรียบร้อยนะ แต่สำหรับอ้อยของผมนี่คือมันได้ดินใหม่ครับ ได้ดินใหม่บำรุงน้ำน้ำดีเพราะว่าน้ำนี่อยู่ น้ำนี่อยู่ตามร่องเลยครับผม ก็เลยไม่ค่อยมีอาการออกดอกให้เห็น มีเหมือนกันครับมีเหมือนกันแต่น้อยครับนี่กล้ากล้าการันตีเลยนี่ ที่เห็นจะชี้ จะประมาณนั้นประมาณนั้นครับ ประมาณ เอ่อ นี่ เห็นกันไหม นี่ ประมาณนี้ออกดอกครับวันหนึ่งก็มีออกดอก เอ่อถ้าอายุ ปีนิดๆเนี่ยยังไงก็สุพรรณหนึ่งเนี่ย รับรองว่าไม่เห็นดอกครับผม แต่ถ้าปีกว่าสองปีแล้วก็ตามนั้นครับ วันนี้มา ตัดอ้อยเลยมา เอ่อมา เปิดให้ดูสวนครับว่ามี ท่อนพันธุ์สำหรับใครที่อยากได้ก็ติดต่อมาครับผมจะลงเบอร์โทรไว้ ครับผม ท่อนพันธุ์สวยๆ ครับผมพร้อมส่ง ครับมีของพร้อมส่งแน่นอน ครับ ยอดขาย ที่ไปขายตลาดนัดเมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็ ยอดไม่ปังครับผม ได้อยู่ร้อยกว่าบาทครับผมอากาศหนาวด้วย โอ้ ไม่อยากบอกยอดเลยครับอาย เขินอายครับผม มัน ได้ร้อยแปดสิบบาทนี่ก็ค่าน้ำแข็งก็ไปสี่สิบแล้วครับค่าขวดค่าที่อีกโอ้โหมันก็ ไม่ได้อะไรครับ เดี๋ยวร้อนๆพรุ่งนี้แก้ตัวใหม่ ครับมานี้มาทักทายเพื่อนๆครับผม สนใจท่อนพันธุ์ก็ สะกิดมาครับ ของ ของดีพร้อมส่งครับผม